นี่ครับพี่น้อง พี่เขาไปได้หนูนามาเมื่อคืน เขาไปหาใส่บ่วงได้หนูนามาหนึ่งตัว ใหญ่ไหม โอ้ อย่างใหญ่เลยนี่ นี่จะทำเป็นการสับหนูนา เพราะว่าพี่ชายเขาจะผัดเผ็ดให้กิน หรือว่าเขาจะเรียกว่าก้อยนะ แต่ไม่รู้ว่าเผ็ด ไม่รู้จะก้อยยังไง ไม่รู้เหมือนกัน ก็ดูพี่เขาจะทำให้กิน ตอนนี้ก็ทำการสับหนูให้เขาก่อน สับให้พี่เขาผัดเผ็ด หรือว่าก้อยก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่าจะผัดเผ็ด คอยดูก่อน สับให้พี่เขาก่อน ต้องสับให้ละเอียดนะครับ ให้ละเอียดละเอียด นี่ หนูจากธรรมชาตินะ ไม่ใช่หนูตลาดนะ นี่ครับผม ทำการสับเสร็จเรียบร้อย นี่ก็จะเอาไปให้พี่เขาไปผัดใส่น้ำมัน กับผัดใส่ตะไคร้ เครื่องแกง แต่ไม่รู้ว่าเขาจะก้อย ไม่รู้ว่าเขาจะอ่อมเอานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าผัดเผ็ด แต่ที่แรกก็ตกลงกันว่าจะก้อย อันนู้นไปให้พี่เขาผัด เพราะว่าพี่เขาผัดเครื่องไปแล้ว เสร็จเลย นี่ ตอนใหญ่โพดบ่ หนู อุ้ย หอมขนาด หอมหัวสิงไคขนาด ตกลงว่าคั่วเอาบ่เนี่ย ตกลงเอาคั่วเอานะครับ ไม่ได้ผัดเผ็ด และไม่ได้อ่อม คั่วหนู เพิ่นว่า หนูนา หนูนา นี่ ตามด้วยกะเพราของเราจะไปใส่กับคั่วหนู ตอนนี้คั่วหนูของเรากำลังเดือดนะครับ อื้อหือ หอมขนาด หอมหัวสิงไคขนาดไหม เดือดกำลังฝุดๆเลยเดือด ใส่น้ำปลาอีกแหน่จักหน่อย ใส่แล้วบ่ชูรส ใส่แล้ว อุ้ย หอมขนาด ตามด้วยผักอีตู่ นี่
เลย
ใส่ไปเลย อันนี้รอให้เดือดอย่างเดียว รอให้สุกอย่างเดียวคราวนี้ ชิมแล้วบ่นี่ เป็นจั่งใดบ่นี่ ขาดหยัง
พอดี
พอดีว่าซั่น
เอาเลย
เอาเลยบ่ ไป เฮ้ย หอมขนาด หอมห่วยๆ เลยเนาะ
รอบเดียวเลย
รอบเดียวเลยบ่
โอ้ หนู หนู หนูใส่อีก
มาชิมคั่วหนูนำกันพี่น้อง โอ้ย หอมขนาดคุณ ขมอำลำขนาด นัวนัวนัว แซ่บแซ่บแซ่บ ไปกินข้าวกันบัดนี้พี่น้อง มากินข้าวพี่น้อง กินข้าวกับนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อุ้ย ขนาดบัดนี้ จ้ำแล้วพี่
จันเบียร์เดียว
แซ่บแซ่บ อ่ะ ว้า คนกินของอ่อมหนูบ่เอิ้นไผเลยเนาะเจ้าเนาะ ไอ้ยา โอ้ เงียบเลยเจ้ากินข้าวเนี่ย มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง กินอ่อมหนู อ่อมหนูนาวันนี้แซ่บๆ นำกัน มา มา เอ้ย